สวัสดีครับ มาดูไททันตัวท็อปนะครับ จี แอล เอส Plus ชุดแต่งแอดลีดโรงงานนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ รถมือเดียวสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยครับ น้องๆ ป้ายแดงเลยไหม ยาง Bridgestone นะครับ รถใหม่มากครับ แต่จะซื้อป้ายแดงก็ ลองแวะมาดูคันนี้ก่อนได้ครับ สวยสภาพหนึ่งในพันเลยครับ ป้ายแดงล้านต้นๆนะครับ คันนี้น่าจะล้านกับสามสี่หมื่นครับ รวมชุดแต่งนะครับ แต่วันนี้ผมขายแค่ห้าแสนกับสามหมื่นเก้าพันบาทครับ หายไปห้าแสนนะครับ รถแค่ สามปีกว่าเองครับ ภายในสี่ปี ป้ายแดงครับ รถเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เกรด A บวกเลยครับ ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยไม่เกินพันครับ หกปีนะครับ ลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษครับ ดูครับ รถใหม่มากครับ สภาพใหม่มากน้องๆป้ายแดงเลยครับ ใช้งานรับรองไม่ผิดหวังครับ สี่ประตูออโต้ จี แอล เอส Plus นะครับ ชุดแต่งแอดลีดโรงงาน นี่ครับ กระจังหน้าแอดลีด ลูกค้าแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะมีพวกคิ้วล้อพวกนี้ครับสติ๊กเกอร์ สวยมากครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาเบาๆครับ ปี สองพันยี่สิบ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ป้ายแดงหนึ่งล้านกับ สามสี่หมื่นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้าอยากได้คันนี้ ซื้อได้เลยครับ การันตีไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ